ดูหลังเกมหยกนะครับ นี่ช็อตที่หัว ที่ตกเวทีไหมเนี่ยที่แตกเนี่ย
ไม่ใช่ครับย้อนย้อน
อ๋อแตกแตกก่อนละ
ครับย้อน
ประมาณยกไหนยกสี่ป่ะ
ยกห้า
อ๋อแตกยกห้า โอ้โหจังหวะตกเวทีนี่หวาดเสียวมาก
ครับ
<laughs> มันบุ๊บเลยมันเร็วมากอ่ะ
ตก ครับตกใจไหม
อ่ะดูหยกเย็บแผลนะฮะฉีดยาชาหน่อย น่าจะประมาณห้าเข็มได้นะครับ ก็ถือว่าแผลไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นไงน้องชายวันนี้ แจ้งเกิดได้ละแพ้มากี่ไฟแล้วเนี่ย
สามไปครับ
อ๋อ วันนี้ร่างกายเราคิดว่ายังยังโอเคไหมวันนี้ร่างกาย
มันนี่ยังโอเคครับ
ยังเร่งเร่งขึ้นได้ไหม
เริ่มขึ้นนะ
ถือว่ายังโอเคอยู่นะ
ครับ
ปีนี้หยกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบแปดนะ
โอ้โหต่อยมานานมากนะ โอ้คือได้ยินชื่อมานานมากอะ คิดว่าร่างกายเราเนี่ยเตะต่อยได้อีกหลายปีป่ะ
ก็ นั่นครับนั่นไม่กี่ปีแล้ว
เออ
ครับ
ก็ อีกประมาณสามสิบได้ไหมอีกสองปีให้ถึงสามสิบ
ถ้าถ้าถ้ายังชนะแบบต่อเนื่องต่อเนื่องก็จะ
อ๋อก็ต้องดูเป็นฟอร์มเป็นไฟไฟไป
ใช่ครับถ้าแพ้ติดติดติดก็คงจะ
เออ ก็อาจจะท้อได้
ครับ
เออแต่ไฟนี้กลับมาแจ้งเกิดละ กำลังใจก็น่าจะดีขึ้นละ
ครับ
อัดฉีดมีไหมครับไฟนี้
มีครับ
มีอยู่ละเชิญครับพี่หมอครับเชิญเย็บเลยครับ สบาย ก่อนหน้านี้แตกเยอะกว่านี้อีก
ใช่ครับ
<laughs> แตกเยอะกว่านี้ก็แตกมาละ อ่ะก็ แจ้งเกิดได้แล้วนะครับสำหรับหยกแพ้มาสามไฟ ไฟนี้ก็เอาชนะปรับศึกเสียวปอครับแล้วก็มีช็อตหวาดเสียวตกเวทีด้วย ช็อตนั้นเอาหัวลงไหมที่ที่ตรงนั้นมันรู้ที่ต่อแตกอะตรงนั้นอะ
วัว
หัวเหรอโอ้โห ดีที่มันไม่ใช่ปูนเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเย็บแผลครับนี่คือหยกพรัญชัยครับ